เนื่องจากในเดือนมิถุนายน 2557 ที่ผ่านมานั้น โรงเรียนช่องพานวิทยาของเรามีค่าใช้จ่ายในเรื่องของค่าไฟฟ้าสูงมาก ซึ่งเกือบจะเท่ากับโรงเรียนขนาดใหญ่อย่างโรงเรียนราชบริการนุเคราะห์เลยทีเดียว ดังนั้นในวันนี้เราจะมาพิจารณาอัตราในการใช้ไฟฟ้าในโรงเรียนของเรากัน แผนภูมิเปรียบเทียบพลังงานไฟฟ้าสูงสุดเป็นกิโลวัตต์ของโรงเรียนช่องพานวิทยา ในเดือนมกราคมถึงเดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2557 พบว่าในเดือนมกราคมใช้ไป 52.63 กิโลวัตต์ เดือนกุมภาพันธ์ใช้ไป 105.26 กิโลวัตต์ เดือนมีนาคมใช้ไป 63.04 กิโลวัตต์ เดือนเมษายนใช้ไป 53.86 กิโลวัตต์ เดือนพฤษภาคมใช้ไป 112.61 กิโลวัตต์ และเดือนมิถุนายนใช้ไป 132.19 กิโลวัตต์ จากแผนภูมิเปรียบเทียบพลังงานไฟฟ้าเป็นหน่วยของโรงเรียนช่องพานวิทยา เดือนมกราคมถึงเดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2557 พบว่าในเดือนมกราคมใช้ไป 6,193.44 หน่วย เดือนกุมภาพันธ์ใช้ไป 1082.70 หน่วย เดือนมีนาคมใช้ไป 8,014.14 หน่วย เดือนเมษายนใช้ไป 5,835.42 หน่วย เดือนพฤษภาคมใช้ไป 10,419.30 หน่วย และเดือนมิถุนายนใช้ไป 18,819.00 หน่วย จากแผนภูมิเปรียบเทียบค่าไฟฟ้าของโรงเรียนช่องพานวิทยา ในเดือนมกราคมถึงเดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2557 พบว่าเดือนมกราคมเสียค่าไฟฟ้า 33,109 บาท 55 สตางค์ เดือนกุมภาพันธ์เสียค่าไฟฟ้า 57,803 บาท 18 สตางค์ เดือนมีนาคมเสียค่าไฟฟ้า 41,681 บาท 66 สตางค์ เดือนเมษายนเสียค่าไฟฟ้า 32,112 บาท 10 สตางค์ เดือนพฤษภาคมเสียค่าไฟฟ้า 61,642 บาท 14 สตางค์ และเดือนมิถุนายนเสียค่าไฟฟ้า 96,114 บาท 28 สตางค์ จะเห็นได้ว่าค่าไฟเริ่มจะเพิ่มสูงขึ้นตั้งแต่เดือนมีนาคม และเดือนพฤษภาคมเป็นเดือนที่ทางโรงเรียนเปิดเทอมได้เพียงครึ่งเดือน แต่การใช้พลังงานไฟฟ้ากลับสูงเป็น2เท่าของเดือนเมษายน